สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็ผมในช่องBoomAndNopนะครับ ทีนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map blox fruits ซึ่งคลิปนี้เราจะมาเอาสามดาบโซโลนะ ไปตบบอสทุกตัวใน map ครับ ก็สำหรับ ก็ตามที่บอกนะผมจะทำคอนเทนต์นี้นะ เออเอาสินค้าไม่สิเอาอาวุธหนึ่งชิ้น ชิ้นหนึ่งนะ ไปตบบอสทุกตัวใน map นะฮะเออนั่นแหละครับผม เดี๋ยวนะ เราไปกันเลยท่านผู้ชมไปหาตรง diamond ก่อน ผมก็ไม่ได้ใช้สามดาบมานานแล้วนะท่านผู้ชมผมใช้แต่ไอเนี่ยโยรุอะโอเคจัดไปเรียบร้อย วันนี้ diamond ไม่ bug แฮะเออผมลืมไปแล้วว่า skill เป็นยังไงอ้อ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 เกิน เกิน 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 เกินเออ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 โอ้ยจะตายเออสามดาบทำไมมันดูไม่แรงเลยท่านผู้ชมพันสี่หรอทำไมดูตีแรงกว่าโยรุหรือยังไงเออผมคิดว่า skill โยรุใช้ง่ายกว่านะเออเออเรียบร้อย มันนานกว่าโยรุนะผมคิดว่าใช้ยากอยู่อึ๊บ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 วืบโอเคท่านผู้ชมโอ้อึ๊บผมลืม skill ว่าสามดาบใช้ยังไงเลยนะเนี่ย ขอใช้ skill หนึ่งก่อนท่านผู้ชม ผมลืมไปแล้วว่าสามดาบมันต้องใช้ยังไงอ่ะ ผมไม่ได้ใช้มาเป็นชาติแล้ว อุ้ย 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 ไม่โดนนี่ ไม่โดนอ่ะ ผมลืม skill สามดาบไปแล้วอ่ะ คือท่านผู้ชมเห็นไหมว่าคือปกติผมจะใช้โยรุลากข้ามหัวตบบอสอะไรพวกนี้โอ้ my god my god จะตายเหลือเลือดสามพันเกิน เกินท่านผู้ชมแป๊บนึงนะ ผมต้องใช้ไปทำไมแล้วไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวแล้วท่านผู้ชมคือ มันกากเกินไปสามดาบเนี่ย อ่าจะตายอ่า ไม่ไหวอ่ะอ้า โอ้ยผมตีได้ไหมดูฟ้า อือ ผมไม่อยากเสียบ็อกตี้ให้ดูฟ้านะเนี่ย อือ อือ ผมเราจะไปมันจริงๆท่านผู้ชม ผมลืม skill สามดาบแล้วอะ แล้วดูฟ้ามันบางทีมันก็โหดนะ อือ อือเออโอ้ my god จะตายท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ถึงเจรามี่แล้วนะโอเค ตัดไปเลยโอเคนะครับท่านผู้ชมเรามาถึงตรงเจรามี่แล้วนะ อุ๊บ โอ้ย อุ๊บ นี่โอเคคราวนี้ใช้ แต่สามดาบก็พอมั้ง โอ้โหทำไม skill เหลือแค่หนึ่ง ผมคิดว่าโยรุมันแรงกว่าเยอะเลยนะ เออ เออเออ มาดิมาดิอ้อ เกินเกินเกิน นี่ท่านผู้ชมคือผมไม่อยากใช้สามดาบมันดูไม่แรง แต่ว่ามันเท่ไงท่านผู้ชม เออมันเท่ อุ๊ย นี่อ้าวได้แบบสไปกี้โค้ชเฉย อึ๊บ โอเคท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ ถึงนี่เลยนะไอ้ Green Bit นะใช่ครับ เราตัดไปตอนถึง Green Bit เลยนะครับผมโอเค ตัดไปเลยโอเคท่านผู้ชมเรามาถึง Green Bit นะ แถวๆ Green Bit แล้วนะโอเค วุ๊บ อึ๊บ โอเคท่านผู้ชมเราจะต้องจริงจังในตัวฟูจิโทระ เพราะว่า บางทีมันก็โหนะเออตามที่บอกอะ ผมคิดว่าผมไม่ควรใช้สามดาบแล้วนะท่านผู้ชมเก็บไว้เป็นของสะสมก็พอ คือมันใช้ยากสำหรับผมนะนะ แต่สำหรับคุณผู้ชมก็ผมไม่รู้ว่าใช้ดาบอะไรกันอยู่นะ แต่ผมชอบ โยรุมากกว่านะ อือ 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 โอ้ แอปเป็ก เมื่อกี้ฟันรัวๆเลยท่านผู้ชม อือโอ้ อือ นี่ อืออืมอืม อุ้ย เกินโฟจิโทระเกิน เออ ปืบ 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 ปืบท่านผู้ชม ปืบ มา โอ้โหท่านผู้ชมจบแล้ว โอเคฮะ ก็ตัวสุดท้ายสโมเกอร์นะครับผมก็ ตัวสุดท้ายเดี๋ยวเราจะตัดเป็นตอนที่ quest เสร็จเลยนะโอเค โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ อันนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะสโมกอาเมโรก็คือสโมเกอร์นั่นแหละครับ โอเค ขอลองตีลาวาเพลเลตหน่อย โอเคนะ สำหรับดาบโหดๆท่านผู้ชมผมจะฟาร์มให้ mastery ตันเลยนะ อย่างโยรุแล้วก็ไอ พวก Fighting Star นะอย่าง Superhuman อย่างเงี้ย แล้วก็สามดาบกับโยรุผมก็ mastery หกร้อยนะ โอ้ยเอ้ยอืออือ เกิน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  โอ้โห อ๋อจะตาย นี่ท่านผู้ชม skill สามดาวผมหายไปแล้วนะ อย่างที่บอก อุ้ย โอ้ซีเรียสแล้ว เฮ้ยโดนได้ไง อือ อือ อ๋อไม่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  อ๋อ โอ้ my gosh my gosh นี่แหละท่านผู้ชม skill สามดาวผมหายไปแล้วจริงๆนะ โอเคนะครับผมก็คลิปวิดีโอนี้เอาไว้เท่านี้นะ ก็ <laughs> ดูเดือดมาก เพราะว่าอย่างที่บอกครับ skill สามดาบผมมันแทบไม่มีแล้วอะ จริงๆ skill ของสามดาบโซโลผมแทบไม่มีแล้ว เออ นี่แหละผมเกือบตาย ก็นะครับผมก็ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เอาไว้เท่านี้ฮะ ถ้าสำหรับใครที่ชอบก็ฝากที่ใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม ผมขอใส่ยูรูก่อนท่านผู้ชม ไม่ไหวจริงๆ โอเค bye bye ครับผม see you ครับ เย้